ครับ ถ้า ถ้าแดดออกดีๆวันนี้ จะเที่ยวพัฒนาโซนนี้ออก ให้ได้เปล่งได้ใส ที่ไหนได้ ฝนซัดทั้งวันครับ โอเคครับ ฝนซัดฝนซัด ฝนกระหน่ำ ทำให้ ทำงานอะไรไม่สะดวกนะครับ ตอนแรกมีเป้าหมายว่าจะพัฒนาโซนนี้ ออกให้ดูดี สดใส ไปไปมามาเลย ต้องเว้นวรรคไปก่อนนะครับ ช่วยพัฒนาให้ชุมชนได้ สดใสดูดี ตรงนี้ได้ขอท่านชาวฝรั่งไว้แล้ว รอดูก่อนนะครับ อยู่ในแปลนอยู่ ยังไม่ใช่นิ่งนะอยู่ในในแปลนอยู่นะครับ เหตุเพราะนิ่งเพราะว่าบรรยากาศไม่ให้ไม่สู้อำนวย เห็นไหมครับน้ำไหลเลี้ยเลี้ยอะไรนะ โอ้เสียงน้ำ ไหลแบบ พรั่งพรูเลยนี่ พอเดินไปดู ลำน้ำเหมืองพญาคำก่อนนะครับ โอ้ นี่ ลำน้ำเหมืองพญาคำ โอ้โห ใบ ใบของ นี่ ขออนุญาตอึงออกเด้อท่านชาวฝรั่งเอ้ย ปกคลุมเส้นทาง เพื่อความสวยงาม มาปกตรงนี้ ได้ประโยชน์ ปกตรงนี้ปกคลุมตรงนี้ ได้ประโยชน์ อ่าเห็นไหมมีประโยชน์อยู่ มองดูดีให้มีประโยชน์เห็นไหม ได้ประโยชน์ ดีกว่าอยู่ตรงนี้เป็นไหนๆโอเคครับ โอ้เว้นวรรคไปก่อน แรกว่าจะเที่ยวพัฒนานี่ให้เป็นให้ใส เว้นวรรคไปก่อนแล้ว โอ้โหน้ำ น้ำเอ่อเลย พอดีอร่อยกระทง พอดีกับการลอยกระทง จะได้น้ำ เต็มลำคลอง เห็นไหมครับ น้ำสดใสเต็มลำคลอง น้ำสดใสเต็มสองฝั่งคลอง ขอเดินไปดูหน่อย โอ้โห พรุ่งนี้ก็เป็นวันลอยกระทงแล้วเด้อ นี่นำถางประทีป ปักเป็นแนวนี่ ดังการ พุทธบูชา บูชา ลำพระแม่คงคา ต่างได้บูชาพระแม่คงคา ในเขตพื้นที่ สวนเกษตร